สวัสดีนะจ๊ะพี่น้อง งามบ่จ้า <laughs> บ่รู้ว่าเป็นหน่วยหยังเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าเห็นว่างามดี สีแดงค่ะ เป็นปุ่มเป็นปุ่มเป็นพวง ก็เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ จริงๆเคยถ่ายให้เบิ่งแล้วจ้ะรอบนึง แต่ว่ามาเห็นอีกมันงามค่ะสะออนอีกก็เลยถ่ายให้เบิ่งอีกจักรอบนึงค่ะ อันนี้เป็นสีส้ม มีสองสีเด้อค่ะ อีกอันนึงสีแดง เขาเจ้าปลูกผสมกัน เป็นไม้ประดับชนิดหนึ่งค่ะ งามเนาะ เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง งามเนาะจ้ะเนาะ อันนี้สิออกเป็นสีแดงๆแหน่จักหน่อย ส่วนนั้นจะเป็นสีส้มๆ สะออนเนาะจ้ะเนาะ สวยงามเนาะค่ะเนาะ อยู่ใกล้ถนนหนทางก็จะได้รถเอ่อก็จะได้ยินเสียงรถแล่นแตกสวดๆอยู่เด้อค่ะเด้อ อันนี้เขาเป็นสีแดงค่ะ อุ้ย งามค่ะงาม โอ้ย แมงวันตอมหน้าค่ะพี่น้อง <laughs> สะออนเนาะจ้ะเนาะ ข้าวก่อนในไทยเบิ่งก็สิเป็นสีส้มๆค่ะ อันนี้เป็นสีแดง มีทั้งแดงทั้งส้มผสมกันค่ะ สีแดงอาจจะเป็นเพราะว่าหน่วยเขาเขาเริ่มสุกแล้วหรือว่าอาจจะเป็นคนละสายพันธุ์ก็บ่ฮู้เด้อค่ะ เบิ่งติละจ้ะ สวยงามเนาะ ต้นบักใหญ่บักสูงค่ะ แดงเต็มอยู่ ถ่ายเก็บไว้เบิ่งจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยเข้าฤดูหนาวแล้วก็สิบ่มีให้เบิ่งแล้วเนาะ ต่อไปก็สิมีแต่ความเหน็บหนาว ใบไม้ก็ร่วงหมด ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงค่ะ จักหน่อยก็ร่วงถิ่มหมดแล้วนี่ สวยงามดีจ้ะต้นบักสูงบักใหญ่ ขอบคุณนะคะเด้อที่เข้ามารับชมช่องของแม่ปีน่าเนาะจ้ะเนาะไปละจ้า